สามสอง and action
Almond อ้อนกว่านี้ได้ไหมอ้อนเหมือนอ้อนกับพี่ซีอยากนอนแล้วหนึ่งสองสาม โอ๊ยแฟนมาก
ไอ้คุณไม่เล่นโอ้ย นิดเดียว
Set and action.
ก็คิดถึงแฟน ก็เลยมาหาแฟนนี่ไง มึงรู้ปะ วันหนึ่งอ่ะ กูคิดถึงมึงตั้งยี่สิบห้าชั่วโมง ทำไมรู้ไหม
ทำไม
เพราะกูคิดถึงเกิน
กูก็คิดถึงสาวญี่ปุ่นนะเว้ย เพราะกูคิดถึงจัง
มุกอะไรเนี่ย
ไอ้วะ
มึงไวรัล มาเร็ว ไม่กอดเหรอ
โอ๊ยแฟนมาก
กูว่ากูรู้แล้วว่ากูต้องทำไงต่อ
ทำไง
ก็รักมึงให้มากๆ ไม่ปล่อยมึงไปไหนเลยไง
อืม แป๊บนึงนะแล้วแล้วคือถ้าไม่รักอ่ะจะปล่อยกูเหรอ เอ้า
ไปอาบน้ำดีกว่า ไปแล้ว
หากวนตีน
เอ้ยเสียงลูกอย่างลงเตียง อ๋อ มันก็ละปูไต่หน่อยดีกว่า เสียบเสียบ
ทำอะไร
แป๊บเดียวนะกล้องเอรับมือปูไต่ตามให้หน่อยอ่ะปูนมาหนึ่งสองสาม
จับอะไร
เอ้าก็จับหัวใจไงว่ายังมีปุนเปล่า จับไม่ได้ไง เออเป็นแฟนกันแล้วนะ
ไอ้คุณไม่เล่นโอ้ย
นิดเดียว
ไม่เอาคุณ
เอา
เอาไม่เอา ไม่เอา ว้าย
นี่ไว้ก่อนนี่ไว้ก่อน ม องหน้า เออ เออ
ฮัลโหลมีอะไร
ไอ้ปูนกูลืมกุญแจห้องสภา
ฮะลืมกุญแจห้องสภาเกี่ยวอะไรกับกูอะทำไมกูต้องเอาไปเอาให้มึงอะ ตอนนี้กูก็หากุญแจกูอยู่เนี่ย
ขอเห็นสันกรามแบบกาวใจโน่ ผลักออก
เมื่อกี้มึงคุยกับไอ้ฟีแรงไปเปล่า
ไม่แรงหรอกเบาแล้ว ไม่ไปได้เปล่า โอ้ย
หน้าดูไว้โน่ทำหน้าดูไว้
เออคงต้องไปแล้วแหละ โอ้ยกูจะไปลาออก กูไปอาบน้ำแล้ว เฮ้ย เดี๋ยว ไปอาบด้วยกันดิ
ไม่ได้
ได้เป็นแฟนกันแล้ว
เดี๋ยว
ไอ้ยแป๊บนึง
เร็ว
Morning ครับ Morning ครับ Morning ค่ะ Morning ค่ะน้อง น้องปู ผมค่ะคุณแม่ผม โอ้ยหล่อแล้วค่ะ น้องปุณค่ะ อันนี้ผลไม้และเครื่องดื่มไปทานที่โรงเรียนนะคะ ป้า คุณแม่
โน่นะกันโน่นะกัน เสร็จปุ๊บปุนปุนปุนไปจับโน่ปุนไปจับโน่ปุนไปจับโน่ ปุนไปจับโน่โน่เป็นลมนะ โน่เป็นลม ลม
น้องโน่ น้องปุณดูน้องโน่หน่อยค่ะ ว่าเป็นลมหมดเลย
And action.
โดนไหม เหลือ
มองโอมมองทะลุมิดเข้า ทุกคนจะไปดูรถ
สวัสดีนักเรียนทุกคน
สวัสดีครับ
Set and action.
ข้อสอบแม่ง ยากชิบหายเลยอีกแป๊บนึงอ่ะจะไปฟิสิกส์โอลิมปิกแล้ว
มึงอะเมาแล้ว ลูกบิ๊กยุบจะมาอยู่นี่ได้ยังไงวะ จะมาเป็นลูกจ้างร้านหมูกระทะแบบนี้ได้ไงวะ
ไอ้น้องพี่โอนให้นะสองพันหก ที่เหลือทิป หน้าแม่งเหมือนลูกชายนายเหรอ ชอบ เมาจริงๆเฮ้ยโดนไว้โดน มึงเลี้ยงนะ
ใจเย็นนะ
กูขอโทษ
ใจเย็นใจเย็น
ไม่ผมต้องพูดแทรก
ใช่แทรกแต่ว่าหลังจาก
พูดใหม่ กูขอโทษ
มองเข้าไว้
วันนั้นกูไม่รู้จะทำไงกูก็ควรแคร์ความรู้สึกมึงมากกว่า ถ้ามึงไม่กลับอ่ะ กูอยู่กับมึงเอง
หมดแล้วเหรอ
ครับ
สวรรค์
อะไรนะ
เมื่อวานก็อะไรอะ เอ็ม วี วันนี้ก็สวรรค์เลยจบแล้วพรุ่งนี้ไปเรียนอีก เหนื่อยแต่ก็สนุกมากครับ
เก่งมากครับ
จ๊ะเอ๋ เฮ้
เดี๋ยวยาวเดี๋ยวสั้น
โล่งไหมพี่เชน
ครับ
โล่งไหม
โล่งครับโล่ง ครับ
ครับไป
ทำไมวันนี้ไม่ไปโรงเรียน
ทีมมึงยังไม่ไปเลย ทำไมไม่ต้องไปวะ
ก็กูไปไม่ได้
อย่างนี้เหรอ
ไม่ได้ครับ พอพอ
วิน กลับบ้าน
ลุงยุบครับ ที่นี่บ้านผม ถ้าไม่ได้รับอนุญาตถือว่าบุกรุกนะครับ
ที่กูไม่แจ้งความเพราะสงสารมึงหรอกนะ แต่ถ้าเป็นแบบนี้เนี่ย มึงต้องมีคดีแน่
ใครก็ได้ที่จะมีคดีเหรอครับ ถ้าผมส่งคลิปหลักฐานให้ตำรวจที่พี่ลุงยุบทำร้ายร่างกายมาวิน ใครกันแน่ที่จะเสียหายมากกว่ากัน
เรารักเขาแล้วก็เราคือตัวปัญหาที่ทำให้เขานั่นไง
ถ้าไม่มีมึงกูว่าไม่ตายแล้ว
นิดเดียวความรุนแรงในครอบครัว you know อ่าก็จะมีเรื่องแน่ๆเลยเพราะว่านิโคลเพิ่งมาฝึกงานที่นี่เนาะแล้วก็อีก moment หนึ่งที่หายไปก็คือ ตอนที่เขาบอกว่าถ้าพ่อจับได้เราคงไม่ได้เจอเปอร์อีก หยุดทำทุกอย่าง แล้วจับมือเขาแล้วพูดว่า ต่อให้เขาเอามึงไปซ่อนที่ไหน กูก็จะตามไปเจออยู่ดีมึงเข้าใจไหมเราจ้องกันจนกว่าจะรู้สึกว่าเขิน เขินเสร็จแล้วก็ ตากผ้าต่อดีกว่านึกออกไหม
มึงอย่ามายุ่งเรื่องในครอบครัวกู
ทำไมผมจะยุ่งไม่ได้ คิดว่าสิ่งที่ลุงทำอ่ะมันถูกนะหรอ
ถ้าพ่อจะเอามันเข้าคุกอ่ะ ผมก็จะไปเฝ้ามันหน้าคุก เพราะเปอร์เป็นแฟนผม กระชากมาเลยหนึ่งสองสาม
มึงรู้ไหมว่ามึงพูดอะไรออกมา
ผมรู้ครับ และผมไม่อยากให้พ่อรู้ด้วย
พยายามประคองเขาอยู่
เพราะผมชอบผู้ชายครับ ต่อให้พ่อจะตีผมอีกสักร้อยครั้ง ผมก็ชอบเปอร์อยู่ดี
ไอ้วิน
ฝืนไว้ฝืนไว้
ไอ้วิน นี่เพราะกูไม่มีเวลาให้มึงใช่ไหมถึงได้กลายเป็นแบบนี้
งั้นพ่อเริ่มเลยไหมครับ ผมจะกลับบ้าน แล้วพ่อจะทำอะไรก็เชิญเลย พ่อจะได้รู้ ว่าผมเป็นผู้ชายให้พ่อได้แต่ชอบผู้หญิงให้พ่อไม่ได้
นี่มึงประชดกูเหรอฮะ
ผมพูดจริงๆครับ กลับไปคราวเนี้ย ผมจะทำให้พ่อรู้ รู้จักตัวผมจริงๆ
ไม่อยากทำอะไรก็เชิญ เพราะมึง มึงทำให้ลูกกูเป็นแบบนี้
โอเค
ครับ